เมืองนครสวรรค์ก็ถูก ตกแต่ง ระบายสีให้มีบรรยากาศกลิ่นไอของประเทศจีน ซึ่งก็ ชาวจีนจากพื้นแผ่นดินใหญ่ก็เคยเดินทางมาที่จังหวัดนครสวรรค์เมื่อหลายร้อยปีมาแล้ว แล้วก็นำงานประเพณีตรุษจีนนั้นกลับเข้ามา เผยแพร่ยังถิ่นที่ตนอาศัยและทำมาหากินอยู่ด้วย ในผืนแผ่นดินสยามครับ ก็จะ นำ เจ้ารูปเคารพที่ตนเองนับถือนั้นมา ประกอบประเพณี ในงานเทศกาลตรุษจีนด้วย เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางมาสะดวกก็จะมีศาลเจ้าชั่วคราวเกิดขึ้นที่นี่นะครับ ที่ หน้าไปรษณีย์แล้วก็ที่ริมแม่น้ำตรงข้ามกับศาลเจ้าพ่อกวนอู จะเป็นศาลเจ้าชั่วคราวที่ตั้งขึ้นทุกปีเพื่อให้นักท่องเที่ยวและประชาชน ชาวไทยเชื้อสายจีนได้มากราบไหว้บูชากันครับ วัฒนธรรมที่เผยแผ่เข้ามาในประเทศไทยนั้นก็นำเข้ามาหลายอย่างนะครับ เป็นศิลปวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่น่าติดตาม กลิ่นอายของงานประเพณีตรุษจีนปากน้ำโพนะครับไม่ว่าจะเป็น backdrop ต่างๆนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกันก็จัดกันอย่างสวยงามเลยทีเดียว นี่แหละครับดอกไม้สวยงามเป็นดอกไม้ขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ในบริเวณริมน้ำนะครับริมเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยา และที่ขาดไม่ได้ก็คือสัญลักษณ์ของมังกร วันนี้เป็นวันที่เรามาถ่ายทำวันที่ 12 กุมภาพันธ์ครับพระอาทิตย์เป็นใจเหลือเกิน ตรงภาษานี้แสงแดดอ่อนสวยงามครับ ข้างล่างก็เป็นลานแก้ชง สำหรับคนที่มีปีชงก็มาทำบุญ ไหว้เจ้าตรงนี้นะครับ เรื่องราวต่างๆนั้นเกิดจากศาลเจ้าฝั่งตรงข้ามที่ครั้งหนึ่งเนี่ยก็ได้เกิดโรคห่าระบาดแล้วก็ ผู้คนในสมัยนั้นการรักษาพยาบาล ก็ยังไม่เจริญก้าวหน้านะครับ แต่ก็มี ผู้ เข้าเจ้า เนี่ยก็เอา กระดาษยัน ไปแช่น้ำ เผานะครับเผาแล้วก็ไปแช่น้ำให้ดื่มกินก็ปรากฏว่าหายจากโรคห่าในคราวนั้นก็นำองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่นั้นแห่แหนไปรอบตัวเมืองเป็นประเพณีที่สืบทอดมานานแล้วนะครับ แน่นอนที่สุดครับสัญลักษณ์ของงานตรุษจีนก็คือมังกร สัตว์ในตำนานนะครับสัตว์มงคลในตำนานก็ถูก สร้างขึ้นไว้ที่นี่เป็นพ็อปขนาดใหญ่ ในทุกๆปีก็จะมีสัญลักษณ์ของมังกรแล้วก็สิงโต เราก็เจอนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งนะครับมากับครอบครัว ไม่ทราบว่ามาจากไหนครับ
ชลบุรีครับ
คิดว่างานตรุษจีนของเมืองนครสวรรค์เนี่ยปีนี้แม้จะโดนโควิดเนี่ยท่านมีความเห็นว่าไงครับ
ผมก็ว่า
เท่าที่ดู
คือผมเท่าที่ดูผมมาดูตอนนี้ผมก็ว่าน่าสนใจน่าเที่ยวอยู่นะครับ
ครับ
ก็คือบรรยากาศของการเชิดสิงโตอะไรเงี้ยคือผมไม่เคยเห็นอ่ะพอผมมาดูผมก็ประทับใจเมื่อกี้นี้มาก็ได้ทันดูสิงโตนิดเดียว
อ๋อครับ
คือมาช้าไปนิดนึง
ครับคือปีนี้เรางดแห่ในภาคกลางคืนกลางคืนก็จะสวยอีกแบบหนึ่งกลางวันก็สวยอีกแบบหนึ่งกลางวันวันที่15ก็ยังแห่อยู่ครับ
อ่า ครับผม
ครับขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับโชคดีปีใหม่ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ณจุดนี้ก็จะถูกเนรมิตนะครับด้วยการดูดทรายจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย มาทำเป็นลานแก้ชง ให้นักท่องเที่ยวได้มา ทำบุญนะครับ สะเดาะเคราะห์ในปีชงของตัวเองครับ เราจะเข้าไปดูในลานแก้ชงกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เพราะต่างๆถูกทำขึ้น อย่างสวยงามและวันนี้โชคดีครับเข้ามาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าท้องฟ้านั้นเป็นใจ เห็นได้ว่าพระอาทิตย์นั้น ทอแสงมาสวยงามเหลือเกินนะครับเป็นภาพที่สวยงามมาก นี่ครับองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมผมถ่ายจากหันหน้าไปทางทิศตะวันออก องค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมกับท้องฟ้าในยามนี้ ช่างเป็นใจเหลือเกินนะครับ เป็นภาพที่เหมือนว่า ฟ้าดินรับรู้ครับ <laughs> ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ มันเป็นอะไรที่สวยงามมากในเวลานี้ นี่ครับไม่ต้องเดินทางไปไกลนะครับมาที่เมืองปากน้ำโพนครสวรรค์ บรรยากาศของงานเทศกาลตรุษจีนอย่างที่ท่านเห็นนะครับ ก็จะสวยงาม จนไม่รู้จะอธิบายอย่างไรเลยครับโดยเฉพาะยิ่งที่ลานแก้ชงใครมาแล้วไม่ลงมาตรงนี้ก็จะไม่ถึงแล้วก็มาดูสัญลักษณ์ต้นแม่น้ำเจ้าพระยาก็คือพาสารครับ ที่ทางเทศบาล นครสวรรค์จัดสร้างขึ้นมา การจัดงานประเพณีตรุษจีนหรือการแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพเนี่ย คนไทยเชื้อสายจีนก็เชื่อว่าในแต่ละปีนั้นถ้าการจัดงานได้สมบูรณ์นั้นการทำมาค้าขายในตลาดปากน้ำโพก็จะเจริญรุ่งเรืองนะครับค้าขายรุ่งเรืองร่ำรวยกัน แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเช่นนั้นเสียด้วยในแต่ละปีนะครับ องค์เทพต่างๆนั้นก็จะถูก นำมาไว้ให้ผู้คนที่มา ท่องเที่ยวนั้นได้กราบไหว้บูชากันครับ สวยมากเลยครับบรรยากาศในยามนี้
ทำไมคุ้นหน้าจังเลย
อดีตประชาสัมพันธ์จังหวัด
โอ้
นึกออกแล้ว
เออ
ชื่อปรีชา
มานพ
มานพ
แล้วปัจจุบันเป็นอะไรคะ
ปรีชา ว่า
ปัจจุบันก็เป็นข้าราชการบำนาญนะ
อ๋อชอบ
ดีจังเลย ยังใช้ความรู้ความสามารถเหมือนเดิมมาช่วยงานประชาสัมพันธ์งานนครสวรรค์
ครับ ก็ สมองจะได้ไม่ฝ่อนะ
เสียงดีค่ะ เสียงเหมาะ
และก็แน่นอนครับวันนี้นักท่องเที่ยวของเราก็เดินทางมาไกลอยู่เหมือนกันนะครับมาพบพี่วันดีและเพื่อนๆพี่น้องมางานวันปีใหม่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ค่ะ
สวัสดีปีใหม่แล้วก็ เกิดความประทับใจอะไรบ้างเมื่อมางานเทศกาลตรุษจีนนครสวรรค์หรืองานแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพครับ
ค่ะจริงๆเป็นคนนครสวรรค์นะคะแต่อยู่อำเภอลาดยาวประทับใจในความเป็นคนของนครสวรรค์นะคะเพราะว่าเทศกาลตรุษจีนของทุกปีของเราเนี่ยเราจะมีการแห่มังกรที่ยิ่งใหญ่และเป็น เหมือนเป็นจังหวัดที่มีขึ้นชื่อทางด้านนี้นะคะซึ่งตัวเองเนี่ยถ้าสมมติไปที่ไหนที่ไหนคนจะถามว่า สิ่งที่ประทับใจหรือเป็นจุดเด่นของเมืองนครสวรรค์เนี่ยเป็นอะไรก็จะบอกว่าเป็นงานตรุษจีนแห่มังกรของนครสวรรค์นะคะซึ่งทุกปีจะยิ่งใหญ่อลังการมากแต่ปีนี้อาจจะมีโควิดเล็กน้อยซึ่งก็ไม่ได้ทำให้ความยิ่งใหญ่ลดหย่อนลงไปเลยนะคะอันนี้มาจากทีมลาดยาวส่วน4ท่านนะคะอันนี้น้องมาจากพิษณุโลกซึ่งเป็นญาติกันมาไหว้ตามประเพณีไหว้บรรพบุรุษของประเพณีเรานะคะ
ครับ
ก็เลยเชิญชวนมาถ่ายรูปกันเพื่อเก็บเป็นที่ระลึกนะคะ
พิษโลกมีความรู้สึกไงบ้างหนูมางานตรุษจีนปีแรกหรือเปล่าลูก
ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกที่ได้มาถ่ายรูปที่นี่ค่ะ ก็รู้สึกประทับใจมากว่ามีฉากอะไรที่คล้ายเมืองจีนเก่าๆมากแล้วก็ได้แบบแต่งตัวให้เหมือนชาวจีนอะไรอย่างนี้มาถ่ายรูปประทับใจค่ะ
น้องสามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้นะคะลองประชาสัมพันธ์นครสวรรค์
And in English <laughs> language.
โอเค Happy Chinese New Year, and today I'm at Nakhon Sawan in Chinese New Year workshop, and there are so many status and places for us to take photo as if we are in Chinese, and we can dress up like Chinese people and have fun with our family and friends here. And the picture is very beautiful. I recommend all of you to come and see it.
ว้าว
ปรบมือปรบมือ